นะคะแล้วก็ พรุ่งนี้หวยออกนะคะคุณแม่จะ ถามพระแม่ดูว่า2ตัว ในรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวพรุ่งนี้จะมีเลขอะไรบ้างแต่พระแม่ท่านให้ไม่เกิน2ตัวและ2ตัวอาจจะมา1ตัวนะลูกนะ แป๊บเดียว ขอตัวเลข ขอดู2ตัวในเลขท้ายรางวัลที่1พรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกางวดประจำวันที่1เมษาว่าจะมาเลขอะไรนะคะ ขอดู2ตัว พระแม่จะให้ไม่เกิน2ตัวลูกจำไว้นะ1ใน2นะมาแน่ๆไม่เคยพลาด นะ เพราะว่าท่านไม่ตรงมา 2-3 งวดแล้วมันเคลื่อนเหมือนเราของวดนี้ไปออกงวดหน้าอย่างเงี้ยแต่ไม่ออกตรงงวดนี่3งวดแล้วแต่งวดนี้แม่ว่าตรง ไม่ว่าจะมาเลขอะไร1ในนั้นต้องมี1ในเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ต้องมีในนี้ พรุ่งนี้หวยออกวัน พฤหัส ตามสูตรวันพฤหัสจะมี3นะลูกนะ อุ้ย มันคืออะไรเนี่ย เลขเบิ้ลน่ะ งวดนี้มีสิทธิ์เบิ้ลนะ แต่ในนี้ แม่ให้44ในนี้ให้44งวดนี้มีสิทธิ์เบิ้ลแต่จะเบิ้ลล่างเบิ้ลบนเท่านั้นแหละ งวดนี้ต้องซื้อเลขแบบว่า เลขเบิ้ล คือถ้าว่าเรารัก2ก็คือ221 223แบบนี้ค่ะถ้าเรารัก4ก็ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าเอาตามนี้ลูกนะ244 <laughs> หรือ224เนี่ยลองดู4มาตัวหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติมันขึ้น44ถ้าพรุ่งนี้กำลังวันมัน3ใช่ไหม วันพฤหัสกำลังวันมัน3มันต้องมา344หรือ11นะคะ4กับ1เลขเดียวกันโอ้เยอะแล้ว เอางี้แม่จะถอดให้344 311หรือ334อ่ะถอดให้แค่นี้ถ้าวิ่งตัวเดียววิ่ง4นะ วิ่ง4 ลองดู แต่เลขเบิ้ลข้างล่างมันไม่มานานแล้วนะ แต่ว่าเบิ้ล44ล่างเนี่ย แม่ไม่แน่ใจ นะทุกคนนะ แต่4มาแน่ตัวหนึ่ง ท่านไม่เคยให้เลขแบบนี้นะ ไม่เคยให้เบิ้ลเลย ตั้งแต่แม่เสี่ยงทายมา ครั้งนี้ครั้งแรก พระแม่ให้เบิ้ลนะคะ 2 4 4 2 ใบ เรียกเบิ้ลนะคะ แปลก แปลกมาก แปลก 442 224 <laughs> โอเค แล้วแต่วาสนาทุกคนนะ ก็ลองไป จับคู่ดูนะคะ แต่ว่า1ตัวในนี้มาแน่ ยังไงก็มา4ตัวหนึ่งแล้ววะ ลองดูนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้วันพระ 944 แม่แถมมาอีกชุดหนึ่ง 944 644 อย่าทิ้ง ซื้อทิ้งไว้สัก 30 20 คูณ 3 ประตู พรุ่งนี้วันพระลูกกำลัง ถ้าวันพระจะมีเลข 9 นะ ถ้าซื้อ 944 ต้องซื้อ 644 ด้วย ดักไว้ 10 บาท 20 บาท ไม่เสียหลาย ทดดู ลองดูแม่ไม่ แต่ว่าท่านไม่เคยให้เกิน 2 นะ แม่บอกก่อน แต่เราไปบวกกับกำลังวันเอา แต่ถ้าเลขมาเบิ้ลมันจะเบิ้ล 44 แต่ถ้าไม่เบิ้ลมันก็จะมาแบบ ที่ให้ไปวันก่อนที่เราไปเสี่ยงทาย ถ้าเลขข้างล่างถ้าไม่เบิ้ลนะ มา 22 27 25 และ 16 4 ชุดเนี้ยไปจับคู่เอา โอ้เยอะแล้ว <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะลูกนะ แต่ว่าที่แม่ให้ไว้เป็นเลขของ โอ้เยอะแล้วพอแล้ว เอาสำนีละ